ไส้กรอกอีสานไส้กรอกวุ้นเส้นจ้าทุกคนเป็นยังไง มันน่าจะเป็นให้เราอยู่นะทุกคน <laughs> ทักทายทุกคน วันนี้เราจะทำไส้กรอกอีสาน อันนี้เป็นไส้ไส้หมูนะทุกคนไส้หมูใส่เกลือมานะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาด ก็จะประมาณนี้เนาะซื้อที่นี่ก็ประมาณนี้เนาะไส้หมู ก็จะทำไส้กรอกอีสานกับไส้กรอกวุ้นเส้นวันนี้จะแบ่งเป็น สองส่วนเนาะทุกคนแต่ว่าจะจะปรุงเครื่องเหมือนกันเลยแค่แบ่งวุ้นเส้นกับไส้กรอกอีสานเนาะทุกคน ก็หมูบดนี้จริงๆแล้วอยากได้หนึ่งกิโลอันนี้ไม่ถึงหนึ่งกิโลทุกคนเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่กรัมไม่เป็นไร เจ็ดร้อยมันจะเล็กไปไหมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยไหม ไม่ <laughs> เป็นไร <laughs> อันนี้ไปก่อน โอเคเดี๋ยวเราก็ดูเครื่องปรุงไปเลยเนาะอันนี้เป็นสามเกลือจ้ะพริกไทยรากผักชีแล้วก็กระเทียม อาจจะเยอะหน่อยนะทุกคนเพราะว่าไส้กรอกอีสานเนี่ยต้องการกระเทียมเยอะ นั่นแหละ ลงเลยจ้ะอันนี้เป็นผงปรุงรสจ้ะ อันนี้เราเพิ่มน้ำตาลไปด้วยจ้ะ เกลือจ้ะ ซอสปรุงรสจ้ะ ซอสหอยจ้ะ ประมาณนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเอาของพวกนี้ออกก่อนขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยเพิ่มทุกคนพริกไทยป่นตะกี้ที่เราโขลกเป็นพริกไทยเม็ดเนาะ สูตรไม่เหมือนเดิมนะทุกคนอยากใส่อะไรก็ใส่หมดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอขยำไปก่อนนิดนึงจ้ะทุกคนจ้ะ ใครจะแบ่งตอนนี้เลยก็ได้เนาะแบ่งครึ่งเนาะทุกคนวุ้นเส้นเราก็มีนี่ ข้าวเราก็มีนี่ มันมันแข็งเราก็มีนี่ แต่ว่าวุ้นเส้นอะเราจะใส่ข้าวด้วยทุกคนเราก็เลยจะใส่ข้าวลงไป ในนี้ด้วยอ่ะประมาณนี้ก่อน แต่ว่ามันเต็มเดี๋ยวขอแบ่งก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาไปขยำ <laughs> อ่ะจะทำวุ้นเส้น อืมแบ่งครึ่งยัง อันนี้เยอะไปไหมน้อยไปปะ วุ้นเส้นโอเคอันนี้เราจะทำวุ้นเส้นจ้ะแต่เราใส่ข้าวไปด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นมันหมูเราจะทำเอ่อไส้กรอกอีสานจ้ะ เดี๋ยวขอเพิ่มข้าวตรงนี้นิดนึง ข้าวสวยนะทุกคน แหนมใช้ข้าวเหนียวไส้กรอกอีสานใช้ข้าวสวยนะทุกคน ใครอยากได้รสชาติเพิ่มก็ปรุงปรุงเพิ่มนะทุกคน เราจะนวดไปก่อนเดี๋ยวใช้มือเตะๆแล้วก็ชิมเอา เราต้องการอะไรเพิ่มไหม ขอข้าวดีกว่า ข้าวนี่เอาหมดเลย แล้วก็มันหมูนี่เราเอาหมดเลย ขอเพิ่มซอสหอยนิดนึงจ้ะ แล้วก็ ซอสปรุงรสนิดนึง แค่นี้จ้ะ อันนี้ นี่เป็น ไส้กรอกอีสาน น่าจะได้ ขยำไปจ้ะ สักห้าถึงสิบนาทีขยำไปเรื่อยๆจ้ะ โอเค อันนี้ไส้กรอก อีสาน เราได้แล้วทุกคน ก็หน้าตาประมาณนี้เนาะโอเค เรามาต่อเดี๋ยวปิดฝาไว้อันนี้ ฝาไว้ก่อน ส่วนอันนี้ที่เราแยก <laughs> นิดนึง แยกนิดนึง เราใส่วุ้นเส้นมีข้าวมีวุ้นเส้น อ่ะ ใส่แล้วก็ขยำ เฮ้ย ส้มมันสีน้อยตัดวุ้นเส้นห่อหนึ่งทุกคนแปดสิบกรัม ทุกขออนุญาต งึกงักงักเนาะ ใส่นี่แล้วกัน ใส่นี่แล้วกัน ตัดวุ้นเส้น สั้นๆเนาะทุกคน ชิมไหม อะไรเพิ่มไหม อันนี้ไม่เอา ขอพริกไทยแล้วกัน พริกไทยเพิ่ม เกลือนิดหน่อย โอเคทุกคนโอ้ก็จะไปมาประมาณนี้จ้ะทุกคนจ้ะไส้กรอกวุ้นเส้น ปรุงรสตามชอบใส่อะไรก็ใส่จ้ะไม่มีผิดไม่มีถูกนี่ได้แล้วเดี๋ยวไปยัดไส้ ทุกคนนี่คือภาชนะที่เรา <laughs> จะใส่ไส้จะยัดไส้นะทุกคนอันนี้ไส้เราล้างทำความสะอาดแล้วนี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคนนี่เราแช่น้ำไว้ล้างแล้วข้างนอกข้างใน ส่วนอันนี้เรายัดไส้ใส่ขวด เราตัดความยาวให้เท่ากันนะทุกคน เพราะว่ามันไส้มันยาวมาก โอเคได้แล้วทุกคนนี่ <laughs> เราจะยัดวุ้นเส้นก่อนนี่ไส้กรอกวุ้นเส้นเดี๋ยวเรายัดก่อนนะทุกคน หยิบเลยจ้ะ ยัดลงไป เล็กใหญ่ตามชอบ ตอนแรกว่าแบ่งแบ่งเท่าๆกันนะทำไมวุ้นเส้นได้น้อยกว่า <laughs> ตอนแบ่ง ยัดไปค่ะยัดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะสวยหรือไม่สวยตอนนี้ยัดไปก่อนค่ะ เชื่อไหมทุกคนว่าไม่มีไม้จิ้มฟันเลย <laughs> ว่าจะเอามา จิ้มจิ้ม ยัดไป จะได้หนึ่งขดเนี่ย มันจะหมดไหม น่าจะได้หนึ่ง ได้ขดหนึ่งพอดีอ่ะวุ้นเส้นอ่ะ เหลือจะเหลืออีกนิดนึงไม่เป็นไรเราไปใส่กับ ไส้กรอกอีสานไปเลย นี่ เหลืออยู่นิดนึงอ่ะทุกคนนี่ เหลืออีกก้อนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราก็ไล่ไปนี่ตรงนี้มันเหลือใช่ไหมเราก็ไล่ไปจ้ะ ไล่ไปเรื่อยๆจะเอาอันเล็กอันใหญ่ก็ได้ ไล่ไป ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวหาไม้จิ้มฟันก่อนทุกคน ไม้จิ้มฟันไม่มีก็เอาไม้จิ้มฟันอันนี้นะ <laughs> ไล่ลมทุกคนแล้วก็จะแบบ ไล่ลมที่เรา เจาะเจาะไป ตัวใดที่มันอันนี้ ก็ทำใหญ่เลย ก่อนบ ก่อนไม่เท่ากันก็บอเป็นยัง ประมาณนี้จ้ะ ก็ เราก็มีเชือก ก็คือทำให้ดูก่อนทุกคนเรามีเชือกอยู่ ตัดบ้างไม่ได้ตัดบ้างก็ประมาณนี้เชือก <laughs> เราตัดแล้วนี่นะ จริงๆเดี๋ยวว่าจะยัดให้เสร็จเลยเดี๋ยวค่อยมาทำให้ดูทีเดียวแต่ก็เดี๋ยวทำให้ดูก่อน สักหนึ่งขด ได้ หลุดทำไม ก็ได้แบบนี้ ก็มัดเลย ตรงนี้ เส้น สงสัยเชือกจะไม่พอทุกคน ใส่เชือกเราจะไม่พอ นี่จ้าได้แล้วทุกคน ได้หนึ่งขด ตัดตรงนี้ นี่ <laughs> ทุกคนอันนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นเนาะ ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้ก็แปดพอดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปใส่กับไอ้นี่ได้ไส้กรอกอีสานโอเคทำให้ดูแบบนี้จ้าทำต่อเลยทุกคน เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนไส้กรอกของเราอันนี้ตามที่ อันนี้เฮ็ดไป อันแรกนะจ๊ะเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นเนาะทุกคนส่วนอันนี้เราก็ยัดไว้ทุกคน ยัดไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ ไล่ลม เดี๋ยวเรามาไล่ลมกันแล้วก็มัดด้วยเชือกเนาะทุกคนเนาะ นี้เชือกเราเหลืออยู่แค่นี้เราไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าทุกคนแต่ก็ไม่พอก็ไม่เป็นไร ก็ เราจะทำอันสั้นอันยาวด้วยเราไม่รู้อันสั้นมันจะได้เท่าไหร่อันยาวจะได้เท่าไหร่ ตัดไปก่อน พออยู่ น่าจะพออยู่จ้ะ โอเค เดี๋ยวเราคำขดนี้ก่อนแล้วกัน ขดนี้นะทุกคน ขดนี้จะได้อยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ หนึ่ง อันนี้เป็นวุ้นเส้นเนี่ย อันนี้ จะเป็นวุ้นเส้นส่วนอันนี้เป็นข้าว ประมาณนี้ทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้า ก็ เดี๋ยวไล่ลง อันนี้อันใหม่นะทุกคน อันนี้อันใหม่ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน พอได้แล้วก็ บีบ เชือกมามัด คือเราไม่เราไม่ถนัดที่จะพันเชือกไงทุกคนพันไปพันไปอะไรเงี้ยคือไม่ชำนาญเนาะ เราก็ทำอย่างนี้แล้วกันทุกคน อันไหนที่มันเป็นไอ้นี่เราก็ไล่ไปจ้ะอย่าให้มันไอ้นี่ มาตรง มาตรงนี้ ได้หนึ่งขด ได้หนึ่ง สองสามอะไรก็ว่าไปเนาะทุกคน ได้แล้วก็มัดจ้ะ ความสวยงามไม่ต้องพูดถึงหรอกไม่มี ทำทำกี่ครั้งก็ไม่เคยสำเร็จไอ้ไส้กรอกเนี่ย อากาศมันไม่ได้ได้ดั่งใจอะทุกคน อากาศแบบว่าไม่ได้แบบร้อนเหมือนบ้านเราผึ่งแป๊บนึงก็แบบเปรี้ยวแล้วอะไรเงี้ย อันนี้คือมันไม่เปรี้ยวหรอกทุกคน ไม่เปรี้ยวหรอก เปรี้ยวไม่เป็นไร ได้หนึ่งก็ จะแตก ตรงนี้มันไม่สวย เพราะว่ามันเป็นวุ้นเส้นด้วยเป็นข้าวด้วย ไม่เป็นไรทำไป มันลื่น ถุงมือมันลื่น อ่ะได้แค่ไหนอ่ะแค่นั้น อ่ะได้แค่นี้ทุกคน ได้หนึ่งขดตรงนี้ ตัด อืม ได้แล้วจ้ะ วางไว้ก่อน ก็ อันนี้รู้สึกว่าเราทำอันสุดท้าย สุดท้ายเล็กนิดนึง เล็กไหมอะ ได้สี่ ถ้าเราทำอันเล็กมันจะได้ไหม มันไม่ได้แล้วเพราะว่า มันจะแน่นไป ทำอันนี้แหละ คือคือพูดกับตัวเองนะทุกคนหมายถึงว่าเราก็แบบ คิดไงว่าเราจะทำแบบไหนดีอะไรเงี้ย คิดดังไปหน่อยคิดให้ทุกคนได้ยินด้วย ก็จะแบบว่า เล็กมานิดนึง ไม่ได้สั้นไปนิดนึง อืม ได้อันนี้ หนึ่ง ได้แล้วจ้ะ เหลืออันนี้อันนี้ว่าจะทำแบบ อันเล็กอะทุกคน จะทำอันเล็กอะ ก็เดี๋ยวจะมัดตรงนี้ก่อน ต้องอันนี้อีกเดี๋ยวแตกออกไปออกไป เดี๋ยวแตก ค่อยๆเลื่อนไป แน่นมากเดี๋ยวแตก ทำไปเรื่อยๆจ้ะเล็กใหญ่ก็ทำไปแต่เชือกนี่จะไม่พอแน่ๆจ้ะทุกคน เชือกไม่พอแน่ๆ เชือกเราจะไม่พอแน่ๆหมดแล้ว ตัดสั้นมากก็กอดไม่ได้มัดไม่ได้ เลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีก ถาดก็เลื่อนถาดมันตั้งไม่นิ่งเลยถาดก็ได้ไม่ได้เอาผ้ามา เสร็จเรียบร้อยทุกคนเสร็จแล้วจ้า อยากจะบอกว่า ไอ้ที่ที่เราทำอันนี้ใช่ไหมทุกคนเชือกมันไม่พอใช่ไหมเอาไส้ที่เหลือมัด <laughs> เอาไส้ที่เหลือมัดทุกคนเพราะว่า ไส้มันยังเหลือไง ไส้ที่ซื้อมายังเหลือทุกคนอันนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนี่ข้างนอกอันนี้เป็นไส้กรอกไส้กรอกเอ่อไส้กรอกข้าวหรือไส้กรอกอีสานตามที่บอกจ้ะทุกคนก็อันนี้ด้วยถ้าเป็นอันเล็กแล้วก็อันใหญ่เนาะทุกคน ส่วนไส้กรอกไส้กรอกวุ้นเส้นเนี่ยกินได้เลยประมาณอ่ะสมมุติว่าเราทำตอนนี้เราไปทำกินตอนเย็นได้เลยมันไม่จำเป็นต้องเปรี้ยวเนาะ แต่ว่าไส้กรอกอีสานน่ะมันต้องเปรี้ยวนิดนึงอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ถุงแล้วก็ จะเอาวางไว้ใต้ไอ้ <laughs> แผ่นความร้อน ของบ้านเนาะทุกคนนั่นแหละก็ ทำกินเองจ้ะไส้กรอกอีสานอันนี้ค่อยซับดอกจ้ะซับออกน้ำมันอันออกมาตอนที่เฮาจิ้มจังสีนะจ้ะก็ซับให้มันอันนี้แน่จักนึงแห้งๆแน่จักหน่อยจ้ะทุกคนไส้กรอกอีสานไส้กรอกวุ้นเส้นจ้าทุกคนเป็นยังไง มันน่าจะเป็นให้เราอยู่นะทุกคน <laughs>